ค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านประธานกสมนะคะ ทุกอำเภอ แล้วก็ประธานสตรีทุกตำบล และก็สมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ของเรากลุ่ม4นะคะ เราชื่อในนามของทีม ค่ะสโลแกนของเราคือ ค่ะไม่ได้ยินเอาอย่างนี้หนึ่งดังอย่างนี้นะคะ น่ารัก ค่ะเพลงประจำทีมนะคะ ค่ะ1 2 3หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่ยอม จะมองจ้องมาตอนหนูหลับ ตาแม่จิตใจหนูหายวับพอหนูเผลอนอนหลับจนยังมาจับมาจูบมากอด ไป เสร็จแล้วนะคะของเรารับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่อง รำวงชาวบ้านนะคะ ซึ่งมีพิธีกรโดยคุณโนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีงานวัดนะคะ เรารับผิดชอบเรื่องรำวงชาวบ้านนะคะ รอบนี้ขอเป็นรอบเหมานะคะ เชิญทุกคน ร่วมสนุกกันเลยค่ะ รอบเหมานะคะ เชิญค่ะ
ทั้งหมดลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนรำวงกันนะฮะ
เอารอบนี้ให้ ประธานเหมานะคะ รอบนี้ประธานเหมาแล้วก็เชิญ สตรีทุกคนร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ เชิญ เหมาเท่าไหร่คะท่านประธาน ร่วมทำบุญเท่าไหร่คะท่านประธาน คนเก็บตังค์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  เก็บตังค์เก็บตังค์ประธานเหมา
เชิญเหมารำวงด้วยกันค่ะ
ขอให้ทุกคนร่วมสนุกนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะเชิญหน้าเวทีกันค่ะ อายุ15ก็มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวในคืนเดือนแรมอาลาอาแหลม แรมเมื่อทำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระดาษกระดังหนังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวงนาทีคิ้วโก่งรอวันของจากชาย ปากพูดจาขออย่ามากำกายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาใจเธอนาคู่ค้าในลำวง มีผู้เฒ่ามานั่งเฝ้ารอแม่และพ่อ ก็เป็นคนนุ่นคง ปล่อยลูกสาวที่รักกันสาวละวง ปล่อยลูกสาวที่รักกันสาวละวง ก็คงเข้าใจแล้วว่ายังสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
กลุ่มไหนลุกเยอะสุด รับไป 1,000 ต่อกลุ่ม
กฐินผ้าป่างานวัดงานโยมมาแอวมาโค้งมาเต้นฟ้อนรำวง หนุ่มน้อยไม่พร้อม ลงสัมชาลำวงอย่าลืมคนเหงื่อไหล แต่สีสันชีวิตชีวาของบ้านไกลชาวนาชาวไร่เป็นสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยังมารู้โตไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามฟ้าราตรี เปลี่ยนใจเราใจไม่ตรีเราใจไม่ตรีรักมันมีอยู่เสมอ แต่พรุ่งนี้คงไม่มีวันพบเจอแล้วใครเราเธอมันเหมือนอันลา ขออีกพันได้ไหมคะ น้อยไปแล้วค่ะจะเข้าวัดเหมือนกันค่ะ
เชิญเหมาลำวงด้วยกันนะคะ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีเราคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่นายเบื่อนั่งลำควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมการที่การให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อหลวง เจอคนแล้วแดงปากแดงแก้มแดงอยู่ในเมืองหลวงที่เคยชาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อหลวงเขาคงไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่ารักตัวเดียวจะไม่คนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใช่คนพอรักก็ลืมรักควาย
ขอบพระคุณมากมากนะคะ
สำหรับน้ำใจค่ะ
พันหนึ่งบ้างคะ
ช่วยงานวัดนะคะ